สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำสินค้าคุณภาพนะครับ จากแบรนด์ REV'IT นะครับ REV'IT ก็เป็นแบรนด์สินค้าคุณภาพระดับโลกอยู่แล้ว ที่ ครองใจพี่น้องชาวไทยกันมาเนิ่นนานนะครับ วันนี้ก็จะเป็น REV'IT เป็นถุงมือนะครับ เป็นถุงมือรุ่น SAND 4 นะครับ SAND 4 เนี่ยก็เป็นรุ่นที่พัฒนามาจาก SAND 2 SAND 3 นะครับ อย่างตัวผมเองเนี่ยเคยใช้ SAND 3 มา ชอบมากๆนะครับ อันนี้เป็น SAND 4 SAND 4 เนี่ยก็มีการพัฒนาในเรื่องของ การวัสดุเรื่องดีไซน์เรื่อง เรื่อง รูปทรงเรื่องอะไรพวกนี้การสวมใส่นะครับ ตัวนี้เจ้า SAND 4 เนี่ยก็คือพื้นฐานของเขาเนี่ยก็จะ ทำมาเพื่อแบบ สำหรับแบบเป็น summer นะครับ เป็นแบบใส่แบบให้มันรู้สึกแบบสบายไม่อึดอัดใส่เดินทางนานๆ หรือใส่ ขี่ touring แบบตัวผมเองนะผมจะเอาไว้ใส่แบบเดินทางบางทีวันหนึ่งเดินทางกันที 7-8 ชั่วโมง 10 ชั่วโมงเงี้ยผมก็ชอบใช้เป็นถุงมือที่ผมชอบหนึ่งรุ่นเลย SAND บอกไว้ได้เลย คืออย่างตัว SAND 4นะเดี๋ยวเรามาดูนะครับภายนอกของเขาเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะ เป็นหนังผสมผ้านะครับ ตัวผ้าพูดถึงผ้าตรงหลังมือก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นผ้าแบบเป็นผ้าแนวใหม่เขาเรียกเป็นTD Fabric ก็คือเป็นผ้าแบบอารมณ์แบบระบายอากาศได้ดีใส่เป็นนานๆไม่รู้สึกแบบอับชื้นหรือว่ารู้สึกแบบ ยังไงร้อนอ่ะว่าง่ายๆนะครับ แล้วก็ให้ความรู้สึกสวมใส่ที่สบายนะครับ ตัวผ้าพวกนี้บริเวณต่างๆ พวกนี้นะครับ แล้วก็จะมีหนังก็จะมีในส่วนของฝ่ามือ ถามว่าฝ่ามือเป็นหนังเพราะว่า ต้องการความแบบปลอดภัยนะครับ ก็คือหนังเนี่ยก็มีความทนทานในแรงฉีกขาดแรงเสียดสีอะไรพวกนี้หนังก็จะมีความทนทานนะครับ แล้วก็ตัวบริเวณหนังของเขาเนี่ยก็เจาะรูด้วย เจาะรูพวกนี้ให้รู้สึกระบายอากาศจากบริเวณฝ่ามือบริเวณนิ้วอะไรพวกนี้นะครับ ก็คือแล้วก็อย่างตัวนี้ก็จะมีการซ้อนชั้นของหนังออกมาด้วยนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงสันมือเนี่ยก็จะมีกาดเป็นกาดเสริมเข้ามาก็เสริมความแข็งแรงนะครับ แล้วเรากลับมาดูด้านหลังมืออีกทีนึง อย่างตัวนี้ก็เป็นการพัฒนาแบบอารมณ์แบบเขาเรียกว่าเป็นแบบ อะไรดีอ่ะเป็นรังผึ้งอ่ะเป็นตัว กาดมันจะไม่ล้างมือที่ผมชอบที่สุดของตัวถุงมือตระกูล SAND พวกนี้นะครับ คือกาดของเขาเนี่ยมีความยืดหยุ่น นะครับ มันยืดหยุ่นแล้วมันไม่ล้างมือ ใส่ไปนานๆนะเราจะไม่เจ็บไม่รู้สึกบาดไม่รู้สึกเบียดตรงหลังมือเนี่ยนะครับ แล้วก็ยังคงให้ความแข็งแรง ป้องกันความปลอดภัยต่างๆ ของตัวหลังมือนี้ได้นะครับ แล้วก็อย่างตัวนี้ก็จะมีเป็น ทั่วไปนะครับแล้วก็จะมีกาดตรงนี้บริเวณด้านข้างของนิ้วโป้งนะครับ วิธีการใส่นะครับ เราก็มีเป็นกาวทุกแถบกาวตุ๊กแกนะครับ ตัวบุด้านในก็เป็นบุ มีชั้นแบบ insert บางๆ เป็นฟองน้ำนุ่มๆด้านในอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดู นะครับ ตัว Sand ก็เป็น มันเป็นถุงมือที่แบบ มีอยู่ในซีรีส์นะซีรีส์ Sand มี มายาวนานแล้วก็ผมถูกใจทุกๆซีรีส์เลย ตัวนี้ก็เป็นตัวแบบช่วยดึงเวลาเราจะใส่จะถอดอะไรเงี้ยนะครับ ก็แถบกาว การใส่มันนะครับ ที่ผมบอกมันจะมีความเป็นอิสระของมือ มันจะไม่รั้งมือแต่มีการป้องกันได้อะไรเงี้ยเราสมมติเราอุบัติเหตุหรือเรา ต้องไป กระแทกปะทะอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยมันก็รู้สึกว่าแบบ มันจะบางทีเราเบรกเราอะไรพวกนี้นะครับ มันก็เป็นอิสระ จากมือเราผมชอบตรงนี้กับความสบาย คือ ด้านหลังมือเป็นผ้า ด้านหน้ามือเป็นหนังเนี่ยคือจุดสำคัญแล้วก็มีกาดพวกนี้คือตอบโจทย์ผมละแค่นี้ผมก็โอเคแล้วนะครับ แล้วก็อย่างตัวนิ้วตัวนี้ก็เล่นจอทัชสกรีนอะไรเงี้ยได้อยู่แล้วนะครับ ตรงปลายนิ้ว นะครับสำหรับเจ้า Sand 4 ก็มีหลายสีด้วยกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับเป็นสีน้ำเงินแล้วก็สีแดงนะครับ สีน้ำเงินก็เป็นน้ำเงินมีแถบแดงนะครับ ก็สวยงามและด้ายที่เย็บก็จะเป็นด้ายแดง แล้วนี่เป็นดำแดงนะครับดำแดงด้ายเย็บก็เป็นด้ายแดงเหมือนกันนะครับ ก็ลองเข้ามาดูหรือว่าสอบถามเข้ามาได้ครับ recommend เลยครับ Sand 4 เจ๋งจริงนะครับ สอบถามมาได้ครับทาง เฟซบุ๊กนะครับแฟนเพจ CHANG MOTO นะครับ เว็บไซต์ changmoto.com นะครับ Line @CHANGMOTO แล้วก็ CHANG MOTO Channel ทาง YouTube ฝากติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ